สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าให้เครื่องรองรับสัญญาณ True ห้า จี ผ่านโทรศัพท์มือถือ Samsung กันนะคะ ขั้นตอนแรกให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นเลือกเมนูการเชื่อมต่อค่ะ ถัดมาเลือกเมนูเครือข่ายมือถือค่ะ หลังจากนั้นให้ผู้ใช้งานเลือกเมนูเครือข่ายซิมหนึ่งนะคะ กรณีที่ผู้ใช้งานต้องการเปิดใช้งาน ห้า จี ให้เลือก ห้า จี แอล ที อี สาม จี สอง จี เชื่อมต่ออัตโนมัติ หรือถ้าหากต้องการปิดการใช้งาน ห้า จี ให้ผู้ใช้งานเลือก แอล ที อี สาม จี สอง จี เชื่อมต่ออัตโนมัติค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถตั้งค่าให้เครื่องรองรับสัญญาณ True ห้า จี ในโทรศัพท์มือถือ Samsung ได้แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า ซึ่งจะมาแนะนำเทคนิคดีๆอีกมากมาย อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ